เรามาชื่นชมธรรมชาติกันค่ะเพื่อนๆ จอกแหน ดูนี่มีรังนกด้วยรังนกนกรังนกอะไรเนาะเจ้าของบ้านเขาอยู่ไหนเนาะเจ้าของบ้านเขาอยู่ไหมแถวนี้ไหมเนาะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละโอ้ทางโน้นมันมีรังนกกระจาบอยู่ด้วยนู่นน่ะ โอ้โหมีนกด้วย เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเราจะซูมให้ดู ตรงรังต้นมะขามเทศ เห็นกันไหมเอ่ยเขากำลังอยู่ที่รังเขา เห็นกันไหมคะ โอ้โหกำลังทำรังถักทอกันใหญ่เลย นี่แหละธรรมชาติที่แท้จริง ว้าว กำลังทำรังใหญ่เลย ทางโน้นก็มีอีกสองรัง เดี๋ยวเรามาดูรังใกล้ๆดีกว่า ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆเลย นี่ค่ะรังใกล้ๆอ๋อว้าวเราจะตกน้ำ อืมความอุดมสมบูรณ์ดูบ้านเขา ได้ยินเสียงเขาร้องแล้ว มีไข่ไหมเนี่ย เจ้าของบ้านเขา ห่วงแล้ว ไม่มีไข่ ตัวนี้สร้างรังเสร็จสร้างบ้านเสร็จแต่ยังไม่มีไข่ อ๋อมีนี่มีไข่อยู่ เราล้วงลงไปโดนไข่แต่ไม่กล้าเอาของเขาออกมา เดี๋ยวมาดูรังนี้ได้มีไข่ไหม รังนี้มีไข่ไหมมีไข่หนึ่งฟองครับ เขามีลูกน้อยครับเห็นกันไหมครับ มีไข่หนึ่งฟองค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะเราจะเปิดให้ชัดเจนทั้งนิดนึง เราซูมเข้าไปนี่เขามีลูกน้อยอยู่ มีไข่อยู่หนึ่งฟอง เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะมา ดูลูกเขา มีไข่อยู่ในนี้หนึ่งฟองค่ะเพื่อน เห็นไหมคะ โอ้ธรรมชาติจริงๆเลย สุดยอด นี่บ้านเขาเราเราไม่ไม่รบกวนเขาแล้ว ตรงนี้มันเงียบสงบ ก็เลยจะมีนกมาทำรังมาอาศัยอยู่ ตรงนี้เป็นรังนกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ด้านโน้นต้นมะขามเทศทางด้านโน้น น่าจะเป็นรังนกกระจาบ โน่นเจ้าของกำลังก่อสร้างกันอยู่โน่นห้อยหัวลงมา เพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยเห็นชัด เดี๋ยวดูรังตอนรังนี้ที่เราจะออกกลับบ้านเรา รังนี้ก็มีไข่จ้า เห็นไหมคะ หลังนี้มีไข่สองฟอง เห็นกันไหมเอ่ย เราไม่รบกวนเขาแล้วนะ ปล่อยให้ธรรมชาติเขา อยู่ของเขาไป โอเค